เที่ยงนี้คือ ตัวเราเองก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าเราจะต้องลงรถไฟจากสถานีไหน ฉะนั้นเราต้องมีชีวิตให้แจ๋วที่สุด ปรับปรุงตัวเองรู้จักละรู้จักลืมให้อภัยที่ดีที่สุดแก่คนรอบข้าง เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องลุกจากที่นั่งเพื่อลงไปจากรถไฟแล้วเนี่ยเราจะได้ทิ้งความทรงจำอันสวยงามไว้แก่ผู้คนที่ต้องเดินทางโดยรถ โดยสารรถไฟขบวนนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกต ถ้าเรานึกคิดนึกตามไปเนี่ยเราเอาชีวิตของเราเนี่ยเปรียบเสมือนผู้ที่โดยสารเดินทางมากับรถไฟขบวนนี้นะ เราจะสังเกตได้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปลงสถานีไหนเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย คนเราทั้งหลายที่มีโอกาสได้พบกันเนี่ย มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะท่านทั้งหลาย ไม่ได้เหตุบังเอิญคนเราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาต่อกัน มีบุญวาสนาต่อกันจึงต้องเจอกันจึงได้พบกันจึงได้ปะกันอยู่อย่างนี้แต่คนเราถ้าไม่มีวาสนาต่อกันแล้วเนี่ยทำยังไงก็ไม่ได้เจอไม่ได้พบกันแต่เราทั้งหลายที่มาเจอกันเนี่ยมาพบกันเนี่ย เรามีวาสนาต่อกันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงจากสถานีรถไฟตรงนี้ไปเนี่ยรถไฟชีวิตไปเนี่ย เราต้องทำความดีไว้กับคนรอบข้าง นะทำความดีไว้คนรอบข้างโดยเฉพาะและความกตัญญูต่อพ่อแม่ ตรงสิ่งนี้ที่ว่าสำคัญที่สุด นะครับคนที่มีลูกคนที่รู้ว่ายังมีพ่อมีแม่อยู่สำคัญที่สุดคือดูแลพ่อแม่ให้ดี ดูแลให้สมกับท่านที่รักเราเป็นห่วงเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้สำคัญที่สุด ใครที่คิดว่า ยังมีพ่อมีแม่อยู่ โปรดหันหลังกลับไปดูแลพ่อแม่ของเราให้ดี ให้ดีที่สุดด้วย ดีกว่าเราต้องหันหลังกลับมาเนี่ยมาไหว้ลูก นะไหว้ลูกของท่าน เราดูแลท่านตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่มันเป็นบุญมันเป็นกุศลทั้งนั้น เหมือนกับคำที่อาตมาได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นไว้ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมังการอุปถากอุปถัมภ์ดูแลบิดามารดาเนี่ย เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองยังจะเป็นคนอยู่ แล้วมีพ่อแม่อยู่ ได้โปรด หันกลับไปดูพ่อแม่ของเราบ้างอย่าปล่อยให้ท่านอ้างว้าง นะอย่าปล่อยให้ท่านเดียวดาย โดยเฉพาะบางทีเนี่ย เราทั้งหลายติดแต่ว่าทำงานติดแต่ว่าธุระโดยลืมนึกถึงผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเรามาตรงส่วนนี้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การแสดงพระธรรมเทศนาของอาตมาเนี่ยในมาตาปิตุอุปฐานังเนี่ยอาตมาอยากแสดงไปให้เยอะๆแต่ก็มีอีกศพหนึ่งที่จะรอพระที่จะไปสวดตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นในที่สุด แห่งการแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ยท่านทั้งหลาย ในมาตาปิตุปถาเนี่ยก็เพื่อจะบอกให้ทุกท่านทั้งหลายที่มีพ่อมีแม่อยู่ได้โปรดกลับไปดูแลท่าน เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้แล้วเนี่ย ความกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี่เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านในทางตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู คนเราจะเป็นคนได้ มีความกตัญญูกับกตเวทีสองอย่างเนี่ยถือว่าเป็นคนได้โดยสมบูรณ์แบบแต่ไอ้อีคนไหนทั้งหลาย ขาดความกตัญญูที่ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ บุคคลเหล่านั้นถือว่าเป็นคนอกตัญญูเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ย มีที่กล่าวไว้ว่าพุทธประกาศสอนอีกุญชรนั้นปลดปงโทตนสนิทคงสำคัญหมายในการมีนรชาติกี่วางวายมาหลายสิ้นทมินทรีย์สถิตชั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา คือวัวควายเนี่ยเมื่อตายลงแล้วยังเหลือเขาหนังเนี่ยยังเป็นประโยชน์ยังเป็นที่เชิดชู ตัวเราเป็นที่เชิดชูวงศ์ตระกูลของเราเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อมางานศพของแม่ไพเราะชะเอมทองเนี่ยถ้าการแสดงพระธรรมเทศนาตรงส่วนนี้มีส่วนไหนที่เป็นประโยชน์โปรดนำไปคิด โปรดนำเอาไปปฏิบัติ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย ก็ปล่อยทิ้งไป เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่ เกิดแล้วแก่เจ็บตายไปหมดสิ้น ที่เหลืออยู่คือชั่วดีกู้ฟ้าดินให้คนยินยงเยี่ยงอย่างทางชีวา บัดนี้ไม่มีแม่ไพเราะชะเอมทองแล้ว ประทีปแก้วของลูกหลานญาติมิตรชีวิตสลาย ฝากบุญคุณฝากคำสอนไว้ก่อนตายเช้าสู่สายบ่ายสู่ค่ำทำแต่ดี ขอวิญญาณแม่ไพเราะก่อเกิดผล สู่เบื้องบนสวงสวรรค์อันสุขี เสวยทิพยสมบัติสวัสดี สุขชาตินี้ สุขชาติหน้า สถาพร อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในมาตาปิตุกถาก็สมควรแก่เวลาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ